สวัสดีครับทุกคนครับ โอ้ย รถใหญ่ ตัวนะ ตอนนี้นะ บ่าย 3 12 นาทีนะ ของวันที่ 17 กรกฎานะฮะ โอ้โห ทุกคน น้ำแดงเผือกเลยนะฮะ ตอนนี้นะ ผมเดินออกมาที่สะพานแม่น้ำปิงนะฮะ ที่สะพานแม่น้ำปิง เพื่อที่ว่าจะอัปเดตระดับน้ำ แล้วก็ให้เห็นถึงสภาพบรรยากาศของสะพานแม่น้ำปิงนะฮะ ดูทุกคน น้ำขึ้นเลยนะครับเนี่ย โอ้โห แดงเลยนะทุกคน ขึ้นมาถึงตลิ่งฝั่งนี้เลยนะครับ ขึ้นมาถึงตลิ่งฝั่งนี้เลยนะฮะ น้ำแดงเลยนะฮะ ตอที่เห็นสะพานไม้ไผ่ เอ้ย แพไม้ไผ่ที่เห็นนะฮะ ตอนนี้ก็คือแบบไม่มีแล้ว มองไม่เห็นแล้วนะฮะทุกคน โอ้โห น้ำ ผมว่าแล้วเชียว เพราะว่ามันฝนตกแบบไม่หยุดเหลือเกินนะฮะ ฝนตกไม่หยุดเลย ช่วงเมื่อคืน คืนวานทั้งคืนนะฮะ เมื่อคืนก็ทั้งคืน เมื่อวานนะฮะ ก็ตกไม่หยุดเลยนะทุกคน คือแบบ ทุกคน แบบน้ำเชี่ยวมากเลย แดงด้วยนะฮะ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาชมช่องนะฮะ หรือว่าเข้ามาชมคลิปนะฮะ ว่าผมถ่ายที่ไหนนะฮะ ตรงนี้นะก็คือพิกัดสะพานแม่น้ำปิง ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ สะพานแม่น้ำปิงตลาดบ้านท่อนะฮะ ที่เชียงใหม่นะครับ ก็มาอัปเดตถึงสภาพถนนหนทางนะฮะ ช่วงชั่วโมงเร่งด่วน หรือว่าจะเป็นสถานการณ์น้ำนะครับ เหตุการณ์ปัจจุบันทันด่วนนะฮะ ก็มาอัปเดตให้ทุกคนได้เห็นนะฮะทุกคน นี่ก็ไหลผ่านเข้าไปในเมืองทั้งหมดเลยนะฮะ ตรงนี้ โอ้โห มันมีตอหนึ่งที่ผุดอยู่ตรงนี้นะฮะ แต่ตรงนี้ไม่เห็นแล้วนะครับ มันจะมีตออยู่บริเวณนะ แต่ตอนนี้นะฮะ ไม่มีแล้วนะฮะ ดูน้ำแดงเลยนะทุกคน น้ำแดงเลย โอ้ มีน้ำวนด้วย ส่วนท้องฟ้านะฮะ ก็มืดครึ้มนะฮะ ท้องฟ้าก็มืดครึ้ม โอ้ย เสียงรถ บางทีเสียงรถอาจจะรบกวนบ้างนะฮะทุกคน ขอโทษขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะฮะ โอ้ ตรงนั้นเนี่ยไม้ไผ่นะฮะ มาไอ้นี่เลยนะ ไหลมาเป็นกอเลยนะครับ ตรงนั้นนะมาติดอยู่นะฮะ เดี๋ยวผมจะข้ามไปดู พาทุกคนไปดูนะฮะ มาแล้ว โอ้ ดูมันพัดอะไรมาขนาดทุกคนเนี่ย แบบยังกับเกาะเกาะหนึ่งเลยนะฮะ โอ้ยังกับเกาะเกาะหนึ่งเลยนะทุกคน มันพัดมาแล้วก็มาติดมาติด มันเหมือนสะสมเรื่อยๆอะครับ มันจะเหมือนสะสมขึ้นมาขึ้นมาเรื่อยๆอะฮะทุกคน ดู โอ้น้ำแดงมากเลยนะ แล้วตรงโน้นนะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะฮะ มันจะมีกอไผ่กอหนึ่งนะฮะลอยมาติดนะฮะ ตรงนั้นแหละครับ ที่มีกอไผ่ลอยมาติดนะฮะผมคิดว่าถ้าเกิดว่าน้ำมันไหลแรงกว่านี้นะฮะ มันจะต้องไหลมาติดตรงนี้แน่นอนเลยนะครับ ว้าว น้ำเยอะมาก น้ำไหลแรงมากนะฮะทุกคน ตอนนี้ผมยืนอยู่ตรงสะพานเนี่ย เวลารถอะไรที่มันหนักๆ ใหญ่ๆมาเนี่ยทุกคนก็แอบสะเทือนเหมือนกันนะ ไม่ใช่แอบสะเทือนเมื่อวานเนี่ยมีรถ6ล้อขึ้นสะพานมานะฮะอู้สะพานสั่นสะเทือนเลยนะทุกคนโหนึกว่าแผ่นดินไหวพูดก็พูดอะนะฮะตกใจเบิดเลย นึกว่าแผ่นดินไหวไหมพี่น้องเอ้ยเมื่อวานเนี่ยจะว่าผมเฝ้าแลนเนาะรถ6ล้อบรรทุกน่ะแต่เหมือนในดัมของเขาอะไม่รู้เขาใส่อะไรมานะ มองไม่เห็น แต่รู้อย่างเดียวว่ามันสะเทือนสะเทือนมากเลยเมื่อวานนะฮะโอ้ดูนะฮะตัวนี้มันก็จะค่อยสะสม แต่ก่อนมันไม่เยอะขนาดนี้นะทุกคน เนี่ย แต่ก่อนไม่เยอะขนาดนี้นะฮะเดี๋ยวนี้แบบโอ้โหเยอะสะสมขึ้นสะสมขึ้นนะฮะโอ้แล้วก็ไหลเข้าในเมือง ดูทางต้นน้ำนะครับ ยังมืดฟ้ามัวดินอยู่เลยนะฮะเมฆหมอกนะฮะถนนหนทางก็ตอนนี้บ่าย 3ยังไม่มีคนมาสักเท่าไหร่นะฮะยังไม่มีคนกลับบ้านกลับช่องหรือว่าเลิกโรงเรียนมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่นะฮะพามาเดินดูเนี่ยนะครับโอ้โหมีน้ำวนด้วยทุกคน ทุกคนถ้ามือผมไปโดนกล้องโดนอะไรก็อย่าว่ากันนะ ผมต้องแบบจับกล้องให้แน่นน่ะ ไม่งั้นน่ะโอ้ยกลัวหล่น ไปแล้วขอนใหญ่ต้นนั้นนะฮะ เดี๋ยวจะลงไปข้างล่างดู เนี่ยนะทุกคนก็คือเป็นภาพบรรยากาศของน้ำในวันที่ 17 กรกฎาคมนะฮะ ช่วงเวลาประมาณบ่าย 3:10 นาทีนะฮะที่ผมเดินออกมาเพิ่งดูนาฬิกาแล้วก็กดอัดคลิปนะฮะ นี่ละมาถ่ายให้ทุกคนได้เห็นนะครับ ว่าน้ำขึ้นมากๆเลยนะครับ วันนี้ เดี๋ยวคลิปต่อเนื่องนะฮะคลิปลงไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปลงใต้สะพานดูนะฮะทุกคนอย่าพลาดคลิปต่อไปนะ ผมจะลงไปใต้สะพานนะฮะเพื่อไปอัปเดตสถานการณ์ใต้สะพานให้ดูนะฮะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะขอ ยังไงนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะฮะหรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้เจอคลิปใหม่ๆดูคลิปใหม่ๆที่ผมนำมาอัปเดตด้วยกันนะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะฮะอย่าลืมพลาดนะทุกคนผมจะพาลงไปใต้สะพานนะฮะเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ